มาเลยพี่จัดได้หมดฟรีดาวน์ทำได้ผ่านแน่นอน แล้วเป็นไงล่ะครับผมพอไปถึงไม่ได้ปุ๊บลูกค้าไปเจอมา หายเงียบนะครับเซลล์ไม่ตามงานให้ไปอีกที่นึงก็โดนอีกทีนึงนะครับก็เงียบหายไปเหมือนกันนะครับเคสเนี้ยมาไกลจากสระบุรีแล้วทำไมมาหาผมไกลขนาดนี้เพราะอะไรเห็นเราจากช่องทางไหนนะครับ วันนี้อยู่กับพี่
เจี๊ยบครับ
เจี๊ยบครับผมนะครับผมวันนี้พี่เจี๊ยบมาจากสระบุรี
ครับผม ครับผม
ครับผมไม่มาไกลจังอะ
ก็ไปดูเจอในเพจเฟซบุ๊กนะฮะก็เห็นว่าที่นี่เขาโอเคดันดีจัดง่ายดันดี
แล้วก่อนหน้านี้ไปเจออะไรมา
ไปได้ โอ้เจอหลายอย่างนะครับก็ไปเต็นท์แถวแถวบ้านแล้วก็โดนตัดจบไปเลยครับยื่น
ครับผม เขาว่ายังไงบ้างตอนแรกเลย
ฟรีดาวครับฟรีดาวเข้าไปเลยโอ้โหตอนแรกก็บอกว่าผ่านแต่ว่าพอจัดไปจัดมา
โอ้โห
ทิ้งผมเลยไม่ผ่านครับ
เงียบหายต้องบอกกันว่าลูกค้าทำงานเป็นการรับเงินสดแต่มีประกันสังคมแต่ไปจากที่แรกผมสัมภาษณ์มาเรียบร้อยแล้วไปแบงค์ที่เขาไม่รับลูกค้ารับเงินสดก็เลยกลายเป็นว่าไม่เข้าเงื่อนไขตั้งแต่แรกแล้วก็ไปที่ที่สอง
เงียบไป ครับ คล้ายๆเหมือนเดิมนะ step เดิมเหมือนกันฟรีดาวครับทำเรื่อง
เรียบร้อย
ทำเรื่องเรียบร้อยครับ
เขาตอบไลน์หรือยังตอนเนี้ย
ไม่ตอบเลยครับเงียบหายกริบเลยครับ
<laughs> ไปที่ที่สองติดแท็กมาหนึ่งครั้งแต่ไปจัดแบงค์ที่เขาไม่รับลูกค้าติดแท็กซิ่งพอมาถึงผมสัมภาษณ์หมดทุกอย่างให้แจ้งเลยว่าบอกผมทุกอย่างนะมีประวัติอะไรผ่อนอะไรจัดทำงานแบบไหนอะไรทุกอย่างผมแจ้งไหม
ใช่ ครับ แจ้งครับ
เพื่ออะไรรู้ไหมผมจะได้มีข้อมูลลูกค้าทั้งหมดผมจะได้แก้งานถูกจุดเพราะลูกค้าไปผิดพลาดมาแล้วถ้าวันนี้ผมบอกพี่เขาว่าเคสพี่ฟรีดาวน์ได้ผมโกหกพี่เขาตั้งแต่แรกแล้วแต่วันนี้พอมาถึงต้องใช้เงินดาวน์นะถ้าไม่มีผมไม่ทำผมแจ้งเลย
ครับ
เพราะอะไรมันไปต่อไม่ได้จริงๆเพราะเคสลูกค้าเกรดจะตกลงมานิดนึงแล้วแต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาคุยกันที่ว่าใช้งบดาวน์ให้น้อยที่สุดตามงบที่พี่ไหว
ครับ
เราแจ้งกันเรียบร้อยแล้วมาที่นี่นะครับผมให้ความชัดเจนว่าอันไหนได้ไม่ได้ยังไงนะครับผมแจ้งหมดเพื่อไม่ให้ลูกค้าเสียเวลาแล้วมีความหวังแบบรวมๆแรงๆเหมือนที่ไปเจอมาตรงนั้นช่างมันไม่เป็นไรพี่มาถึงตรงนี้ผมดูแลให้เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบฝากหน่อยว่าเจอเราจากช่องทางไหนแล้วมาที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับผมก็เจอจากเพจใน Facebook นะของพี่หน่อยนะครับพี่หน่อยนะฮะเป็นพี่หน่อยออโต้คาร์พรทิพย์พรทิพย์ออโต้คาร์เลยมาที่นี่เลยครับวิ่งจากสระบุรีมาถึงนี่เลยนะครับมานี่ก็ภูมิพอใจครับดันดีดันดีดันให้ผ่านให้ได้ครับ
พรทิพย์ออโต้คาร์ ครับผม
เอาให้สุดเหมือนกัน
วันนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยใครที่อยากได้รถนะครับผมเข้ามาปรึกษากันได้เดี๋ยวผมให้คำแนะนำสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถกับพรทิพย์ออโต้คาร์อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพรทิพย์ออโต้คาร์ยินดีมากๆเลยนะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆเลยนะครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ